คนตัวเล็กต้องสงบปากสงบคำ ถ้าสถานการณ์หรือกาลเทศะไม่เหมาะสม พึงจำไว้ว่าพูดไปสองไพร่เบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง ถ้าไม่มีตำแหน่งการงานหน้าที่ หรือฐานะการเงินที่มั่นคงพอ พูดไปก็ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีคนสนใจอยากฟัง ถึงพูดจาสมเหตุสมผลแค่ไหน ก็ไม่มีใครอยากฟังคำพูด อาจจะไม่มีโอกาสพูดด้วยซ้ำ อาจจะไม่มีมาตรฐานกฎเกณฑ์ในการกำหนดความเล็กใหญ่ ขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบ หากในสถานที่นั้น ใครๆก็ล้วนตำแหน่งสูงกว่าเรา มีความรู้ มีประสบการณ์มากกว่า เราก็จะกลายเป็นคนต่ำต้อย แต่ถ้าเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนเวที คนอื่นมีเงื่อนไข หรือคุณสมบัติด้อยกว่า หรือแค่ทัดเทียมกับเรา ถ้าเช่นนั้น สถานภาพของเราในแวดวงนี้ก็แตกต่างจากอันแรก คนเล็กๆ พูดจาไม่มีน้ำหนักก็เพราะ 1. สังคมยังยึดติดอยู่กับความอาวุโสหรือระบบอาวุโส เห็นว่าใครมีประสบการณ์มาก ความคิดของเขาก็ถูกต้อง ใครมีประสบการณ์น้อย ถึงจะมีความคิดเห็นดีอย่างไร ก็ไม่เป็นที่ยอมรับอยู่ดี 2. ความนิยมชมชอบ และความหลงใหลในอำนาจ อำนาจไม่ใช่ความถูกต้อง แต่อำนาจทำให้เรารู้สึกปลอดภัย มีที่ยึดเหนี่ยว พึ่งพิง ถ้าเราไม่มีอำนาจพอ พูดไปก็ไม่มีน้ำหนัก 3. เรื่องหน้าตา ถ้าสถานภาพของเขาด้อยกว่า พวกเขามาก การที่พวกเขาจะยอมรับให้เรามีโอกาสเสนอหน้าอยู่ตรงนั้น ก็นับว่าดีถมไปแล้ว ถ้าเรายังไม่เจียมตัว ผยองส่งเสียงออกความคิดเห็นอีก พวกเขาก็จะยิ่งรู้สึกเสียหน้า แล้วใครจะฟังคำพูดเรา 4. ความจำเป็น ความจำเป็นที่จะต้องเห็นแก่ตัว ในหมู่คณะหนึ่งๆ ถึงบางคนจะมีความคิดที่ไม่ตรงกัน แต่โดยหลักแล้วมีผลประโยชน์ร่วมกัน พวกเขาจะยอมใส่ใจคำพูดสองสามคำเรา ถือว่าเป็นคนละชั้นกัน กระนั้นหรือ 5. คนหัวเก่า เห็นว่าเรายังอยู่ในสถานภาพต่ำ เราพูดไปก็เหมือนเสียงนกเสียงกา เพราะอย่างนี้เอง คำพูดเล็กๆ จึงไร้น้ำหนัก ซึ่งเป็นไปตามวิสัยมนุษย์ แต่ถ้าอยู่ในป่าดงดิบมนุษย์นี้ให้ได้ ก็มีกฎเกณฑ์พื้นฐาน ที่เราต้องทำความเข้าใจเอาไว้ ในเมื่อเราพูดต่ำต้อย พูดไปก็ไร้น้ำหนัก ก็ต้องพูดให้น้อยเข้าไว้ อันที่จริงแล้ว เราไม่มีโอกาสพูดเสียด้วยซ้ำ ขืนพูดไป ก็ไม่มีคนสนใจ อาจตกเป็นเป้าเอือมระอาหรือดูหมิ่นดูแคลน วิธีที่ดีกว่าคือการนิ่งเงียบ เพื่อแลกกับการยอมรับในการดำรงอยู่ในที่ของเรานั้น แล้วพวกเขาก็จะค่อยๆให้สิทธิ์ในการพูดแก่เรา ถ้าคำพูดของเรามีคุณค่า ย่อมเป็นที่สนใจ ที่ต้องห้ามคือประเภทไม่ยอมเหงาปาก อยากพูดออกมาเพื่อเรียกร้องความสนใจ เพื่อว่าจะได้รู้สึกมีหน้ามีตา ซึ่งกลับจะไม่ได้รับการยอมรับ และถูกขับไล่ออกจากเวทีไป ยิ่งถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ ครั้งเดียวก็เกินพอ เราจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัว ถ้าเรายังยืนยันที่จะพูดให้ได้ วาจาท่าทีต้องสุภาพอ่อนน้อม เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความรู้สึกต่อต้าน ถ้าคำพูดของเรามีราคา ก็อาจจะมีคนยอมรับ สนับสนุน แต่ถ้ามีความเป็นไปได้ว่า เราอาจจะถูกตอกหน้าหงายกลางเวที หรือถูกกดดันภายหลัง ถึงสิ่งที่เราจะพูดเป็นความจริง ถึงขั้นสัจธรรมก็ตาม